ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะมีพิธีละหมาดญะนาซะห์หรือว่าการละหมาดขอพรให้แก่ผู้เสียชีวิตค่ะที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานี ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะนะอาจจะกำลังทำพิธีอยู่นะคะ จากนั้นค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ก็จะทำพิธีฝังศพหรือว่ามัยยิตหรือว่าหลายๆคนเนี่ยเรียกว่ามายาตนะคะ แล้วก็วางดินพระราชทาน โดยมีญาติพี่น้องบุตรหลาน คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดต่างๆเนี่ยผู้นำศาสนาอิหม่ามมารวมประกอบพิธีเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ไปดูพิธีของการเชิญดินพระราชทานนะครับวางบนหลุมศพของนายสิทธิพิทักษ์คุมพลนะครับอดีตจุฬาราชมนตรีที่กุโบมัสยิดกลาง songkhla อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะครับโดยกำหนดการเคลื่อนย้ายศพและก็พิธีละหมาดญะนาซะห์นะครับเมื่อย้อนไปช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาก็จะมีการอาบน้ำมัยยิตแล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายมัยยิตไปยังมัสยิดกลางประจำจังหวัด songkhla นะครับแล้วก็เวลา สิบนาฬิกาจะมีการละหมาดญะนาซะห์ทำพิธีตามกำหนดของกองพระราชพิธี สิบแปดนาฬิกากับมีพิธีฝังมัยยิตและก็พิธีวางดินพระราชทานนะครับส่วนกำหนดการของการเดินทางขององคมนตรีประธานองคมนตรีนะครับพลเอกสุรจุลานนท์ประธานองคมนตรีผู้แทนพระองค์นะครับพร้อมที่ท่าอากาศยานทหารสองเวลาแปดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบห้า สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับก็เดินทางถึงกองบินห้าสิบหกจังหวัด songkhla แล้วก็เดินทางโดยรถยนต์ประเทียบไปยังกูโบมัสยิดกลาง songkhla อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla สิบนาฬิกานะครับจะปฏิบัติภารกิจตามกำหนดของกองพระราชพิธีครับ
ส่วนเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็จะเดินทางโดยรถยนต์ประเทียบไปยังกองบินห้าหก songkhla นะคะ สิบสองนาฬิกาเนี่ยจะเดินทางถึงกองบินห้าหกจังหวัด songkhla สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีก็จะเดินทางโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศไปยังท่าอากาศยานสองแล้วก็สิบเจ็ดนาฬิกาก็เดินทางถึงท่าอากาศยานทหารสองค่ะส่วนกำหนดการเดินทางของรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะตั้งแต่เวลาตีเจ็ดโมงเช้าเลยนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เดินทางโดยเครื่องบินจากสนามบินดอนเมืองไปยังท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็เดินทางถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่สิบนาฬิกาเนี่ยเดินทางถึงมัสยิดกลางเพื่อรวมพิธีตามกำหนดการของกองพระราชพิธีค่ะแล้วก็เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยก็จะเดินทางโดยเครื่องบินจากท่าอากาศยานหาดใหญ่ไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะนี่ก็เป็นกำหนดการพิธีเชิญดินพระราชทานวางบนหลุมศพนายอาทิตย์พิทักษ์คุมพลอดีตจุฬาราชมนตรีเทกุโบมัสยิดกลาง songkhla อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะบ้ากาค่ะนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีบุคคลสำคัญนะคะที่มารวมพิธีมีทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาแล้วก็มีผู้นำศาสนาในจังหวัดต่างๆค่ะ
อย่างที่ท่านบอกที่น้องสนุยบอกนะครับว่างานนี้ก็ถือว่าแถลงบทประชาบรองคืองานใหญ่นะครับเป็นบุคคลสำคัญที่ทำคุณงามความดีกับประเทศชาตินะครับวันนี้ก็จะมี ส่วนราชการต่างๆนะครับรวมถึงผู้ใหญ่บ้านเมืองบ้านเรานะครับมาร่วมงานจำนวนมากนะครับก็จะมีคุณนางพงแพทย์ชุละเอียดด้วยนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับแล้วก็อีกหลากหลายท่านนะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกับนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยรวมถึงนายสมนึกพรหมเขี้ยวนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดและก็นายอำเภออีกหลายอำเภอในจังหวัดสงขลามารวมด้วยนะครับ
เบ้ากาวนอกเรือจากดินในหลวงและเทระบอกมีดินพระราชทานใช่ไหมก็สมเด็จพระสังฆราชค่ะก็ได้มีโอกาสประทานดินวางบนหลุมศพของนายอาศิษย์พิทักษ์พลอดีตจุฬาราชมนตรีด้วยเหมือนกันนะคะในพิธีเชิญดินพระราชทานวางบนหลุมศพเทกุโบมัสยิดกลางสงขลาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอย่างที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะสมเด็จพระสังฆราชของเราก็ได้ประทานดินวางบนหลุมศพให้แก่ท่านอาศิษย์เหมือนกันนะคะ
ครับ